ฮะ ตรงนี้เดี๋ยวไม่เยอะ เริ่มรู้สึกได้ถึง
เออคนเยอะ
คนเยอะ หาทางออกก็เดินริมนอกกันไหม คือ
จัดสิ
ฮะ
นู่นร้านตุ๊กตาพวงกุญแจ
ร้านนี้เรามาซื้อของบ่อยใช่ไหม
ใช่ซื้อของไปให้ เอฟ ซี
ร้านนี้นะครับ เป็นร้านที่เราซื้อของบ่อยมากนะ ส่งให้ เอฟ ซี เอ้ยรถรถรถ นะ ถ้าไปข้างนอกก็สบายแล้วเนี่ย
อันนี้นะคะ คือบรรยากาศในสำเพ็ง คนเยอะมากอ่ะ
<laughs> พลาดได้ไง พลาดได้ไงเนี่ย <laughs> ครับ
กว่าจะถึงร้านชวาคือแบบเดินเมื่อย
<laughs>
ถ้าเพื่อนๆนะคะ คิดจะเดินสำเพ็งก็คือต้องตรวจกระเป๋าดีๆนะคะ ว่ามีมิจฉาชีพเยอะมาก ฟิล์มนี่
เมื่อมีความสนใจ
ในกระเป๋าไม่มีอะไรเลย
ท่านล้วงหรือกรีดกระเป๋าเอาเงินของท่านไปต่อหน้าต่อตา โดยที่ท่านไม่ระวังตัว
อะไรลูกโป่งเอาไปทำอะไรเอ่ย
ดังนั้น ทรัพย์สินที่มีค่าของท่าน ควรระมัดระวัง
ค่ะที่วันนั้นที่เขาบอกว่าเอาอะไรนะ
เมื่อจะออกมาจับจ่ายซื้อสินค้า
ไอเนี่ย อะไรอ่ะใส่ไอเม็ดไอนี่เข้าไปข้างใน
ควรป้องกันตนเองในเบื้องต้นก่อน
ทำไม่ได้
เตือนตัวเองทุกครั้งว่าอย่า
หนู
ยังเดี๋ยวค่อย
ประมาท
ทำได้อะ
มาเอา
ให้มาดูด้วย
ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีตำรวจนครบาลจักรวรรดิ
โอ้ สองกิกสามสองกิกร้อยแปดสิบบาทคิงตันด้วย
ของเยอะมากเลยนะคะ ในสำเพ็งคือฟิล์มก็เดินกี่ทีก็เยอะทุกครั้งเลย มีของมาอัปเดตทุกวันเลยเนี่ย ของเยอะมากเลยเนี่ย เสื้อผ้าต้มหูกำไลของเล่น
ให้ท่านสังเกตและจดจำลักษณะคนร้ายหรือกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุว่า เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ข้างนอกไวกว่าไหม
อายุประมาณเท่าไหร่
ไวกว่าเยอะเลย
อุ้ยของเยอะมากเลยฝั่งนี้
นะเขาใส่ทุกคนนะคือเขาเรียกบาดเสีย
โซนนี้จะเป็นของ gift shop ป่ะ
ใช่
ใช่ป่ะ
ของ gift shop
โอ้โหไหนบอกไม่แน่นแน่น
ไม่เหลือ
ฟิล์มบอกไม่แน่นนะข้างในแน่นแอกเลย พี่ฟิล์มร้านนี้น่าซื้อเสื้อไปฝากน้องวะตัวสีฟ้าตัวหมีอ่ะ เขาปกนะ
เอ้ย ซินเดอเรลล่า
ไหน
เสื้อสีฟ้าที่พ่อบอกเอามีเหรอ
มีดิ
โอ้ยปอน
ต้องพาน้องฟิวมาวัดเองเลยนะวัดไซส์ถ้าไม่งั้นนะไม่ได้
กะแล้วกะอีก
ใช่ ซิลิโคนทำสกุชชี่มีปะ
ต้องไปดูร้านชวา
หรอ อุ้ยร้านนี้มีตังค์ ไม่เขาไม่ให้เอากล้องเข้าไปห้ามถ่ายรูป no photo เห็นป่ะน่ะ
เปล่าเราเข้าไปอย่างเดียว
<laughs> เออไม่เอา <laughs> ไม่เข้า
เข้าไปดู
นี่ร้านนี้ เรซินทำเคส ปะ
ไม่อยากทำสกุชี่ก็มี
นะที่นี่อะไรเคสมีโทรศัพท์เหรอจะทำเคส
โทรศัพท์พังพ่อไม่ยอมซื้อให้พ่อโหดมากเลย
<laughs> โทรศัพท์ไม่มีแต่อย่ามาดูน้ำยาทำเคสไม่เข้าใจเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
<laughs> นี่นะครับ gift shop เกี่ยวพวกโทรศัพท์เยอะแยะเลยครับ
อยากได้ผมอ่ะ
อันนี้สามใบร้อย
ซื้อเผื่อน้องสักอันหนึ่งลูก
สามใบร้อยเดียว เอาสีอะไร ชมพูไหม
โอ้โหเป็นไงฟิล์มป้าเขาดู YouTube ด้วย
นี่รายการนะของพระใจอ่ะ
<laughs> อ๋อครับไม่ดูรายการผมมั่งเหรอครับ
รายการอะไร
Happy Channel
Happy
พิมพ์พิมพ์เข้าไปเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีก สักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะมีรูปน้องมาซื้อของร้านนี้ด้วย จริงๆครับ
Happy Channel
ครับพิมพ์คำว่าฟิล์มภาษาไทยก็ได้ครับโผล่มาละ
ฟิล์มนะคะ ก็ซื้อกระเป๋าใส่ปากกาไปแล้วสามใบ
Happy Channel
ครับ
เดี๋ยวลืม
โอ้เดี๋ยวลองพิมพ์เลยก็ได้ครับเดี๋ยวจะมาเลย นี่นะครับ
พิมพ์เดี๋ยวนี้ได้ไหม
ได้เลยครับเอ่อนี่นะครับป้าเขา
ปิดเลยนะ
จ้านี่นะครับ เข้า YouTube เลยอะ
นี่นะ
ครับเออทันสมัยด้วยนะ
พ่อใช้ iPad
นะแล้วจะกดไอ้ตัวเลขขึ้นมายังไงอ่ะ
อ่าฟิล์มฟิล์มลองกดให้ป้าหน่อย
นำเสนอให้ป้าเขาหน่อย ต้องดูคลิปฟรี
<laughs> ต้องดูคลิปฟิล์ม
ไม่ดูไม่ได้
อ่า เดี๋ยวฟิล์มจ่ายตังค์ยังจ่ายตังค์ก่อนเลยลูกอ่าขอบคุณครับ มายังลูก
นี่ มาแล้ว
อ่าเปิดนี่แหละครับ ช่อง
อืม
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมจะลงคลิป ที่มาซื้อของร้านนี้ด้วยนะนี่นะครับนี่ <laughs> ป้าเจ็บปากนะครับเนี่ยครับ
เหงือก
จะเป็นเดินเที่ยวซื้อของ
อ๋อ
ช่องนี้เลยครับ
อ๋ออ๋อมี
เยอะครับเยอะเยอะเยอะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอบหน้าผมลงเนี่ยผมขออนุญาตลงด้วยนะครับร้านเนี้ยอ่า
ไม่สวย
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
ก็ได้กระเป๋าแล้วนะ
จ่ายตังค์เรียบร้อยอ่ะของอยู่ไหนอยู่นี่อ่ะพี่ฟิล์มถือ เนี่ยครับจะเป็นพวกรีวิวของเดินกินเที่ยว
อืม
ขอบคุณมากครับ <laughs> อ่ะไปฟิล์มบอกมาเลยบ๊ายบาย
<laughs>
<laughs> ป้าให้ได้มีอะไรดูมั่ง
ได้กระเป๋ามาสามใบ ใช้ยันมสามเลยน่ะ
นะเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลใช่ป่ะ
ว่าเขาทันสมัยกว่าหนูอีกอะ
อายุ เออใช้ iPad กันไง